สวัสดีครับ วันนี้พี่ๆคุณครูจิมโบรีสาขาเชียงใหม่จะขออาสาพาท่องเที่ยวไทยไปด้วยกันไปที่ไหนนั้นเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับเย้
ฟังไปไหนมาแนะนำตัวกันก่อนนะครับผมว่ามีใครไปแอลบ้างครับ ไอ้บุ๊คครับ พี่ไป พี่จิ๊บ พี่แคท พี่ปีโป้แล้วก็พี่เฟิร์นครับ มามาปรึกษากันแล้วจะไปแอลที่ไหน
เจียงใหม่มีตี้แอ่วไหนพ่องเจ้า
ถ้ามารุดคอนเซปต์ของ Gymboree ก็ต้องเป็นเป็นกิจกรรมของครอบครัว
แล้วก็จะต้องเป็นสถานที่ที่ unseen ด้วยนะไอ้ว่ะ
โอ้ไปบ้านข้างวัดวัดเจ้ามีกิจกรรมนักขนาด
โอเค อันนั้นไปที่เนี่ยบอ
ปะไปกัน
โอเค
ขับรถออกจากสนามบินเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าเข้าถนนมหิดล ตั้งซื่อไปถนนบำรุงฤทธิ์แล้วเลี้ยวซ้ายตรงประตูสวนดอกเข้าถนนสุเทพ เดี๋ยว ฟังเลี้ยวเตือใครอยากกินข้าวไปกินข้าวกันก่อน กองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้อง
แล้ววันนี้เราก็เอารถยนต์ส่วนตัวมาก็จะง่ายหน่อยภายไม่มีรถก็ฮ้องรถโดยสารก็ได้เจ้า นี่เหรอเรามากินข้าวในนิมมานซอยเก้าร้านอยู่ตังขวามือนี่เลย
ก่อนที่เราจะไปแอ่วเรามาแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งสามบาทห้าสิบ
ถ้าไผจะมาเปิ้นก็มีที่จอดรถไว้หน้าร้านจะอี้นะแล้วก็เตวเข้าไปสั่งก๋วยเตี๋ยวได้เลยเปิ้นขายชามละสามบาทห้าสิบสตางค์ก็อัน อันนี้ก็คือเมนูที่เราสั่งมาด้วยกัน แล้วก็กินด้วยกันเป็นหมู่ เอ๊ะกินตั้งหลายคนเสี่ยงตาเอี้ย
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่
บ้านข้างวัดครับ
ไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะมาย่างอย่างกันพ่อง
ไปเลยไปเลย
บ้านข้างวัด
บ้านข้างวัด
ป้าหมูฮ้องไปพอตังมากันก่อนเท่าลูกนิมมานมาเขาจะเลี้ยวขวาไปตรงกับถ้าพยอมแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าชลประทานนะเจ้าเขาจะเลี้ยวขวาตรงสี่แยกไฟแดงที่ปั๊มน้ำมันท่านเขาจะตรงมาเรื่อยๆสักกั้มเขาจะหันบ้านข้างวัดอยู่ขวามือของเขาแล้วก็จะมีที่จอดรถอยู่ข้างท่านเลยเจ้า
บ้านข้างวัดเป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวของศิลปินที่เปิ้นหลงใหลในการสร้างสรรค์งานศิลปะ ซึ่งก็จะมีงานศิลปะหลากหลายแขนงรวบรวมไว้ที่นี่ เช่น งานจิตรกรรม งานประติมากรรม งานปักผ้า งานย้อมผ้า งานเย็บสมุด งานจักสาน และก็งานเครื่องหนัง ซึ่งภายในสถานที่ก็จะมีความร่มรื่น แวดล้อมไปด้วยสถาปัตยกรรมพื้นบ้านประยุกต์ แล้วก็มีกิจกรรมสำหรับครอบครัวไว้หลายอย่างเลยเจ้า หันจี้ก็จวนให้เฮานึกถึงสมัยตอนที่เฮาเป็นละอ่อนน้อย
หลังจากเรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากินไอติมกันที่ร้าน Season Ice Cream
อ่าเออ เมนูที่ recommend จะมีโคนหนึ่งสกู๊ปเริ่มต้นที่ ห้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวไปดูเจ้าว่าจะมีรสชาติอย่างหรือว่ามีอย่างที่เราทำห้องเจ้า
บริเวณร้านก็จะมีโต๊ะให้นั่งเล่นนั่งกิน แล้วก็มีตกแต่ง ดี ไอ วาย ไอศครีมในราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเจ้า
คุกกี้แอนด์ครีมเนาะโอเค เลือกไอศครีมได้หนึ่งรสชาติที่เฮาอยากกิน เฮาเลือกเป็น cookie and cream เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวอยากตกแต่งละ เจ้า
อยากตกแต่งละ ตื่นเต้นบ่ไหวละ ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น และนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ทางร้านมีให้เฮานะเจ้า จะมีครกโอริโอ ช็อกโกแลต ท็อปปิ้ง คุกกี้กระบองเพชร แล้วก็กิมกีบเจ้า อันนี้เราจะทำดิน
ใส่ลงไปโอเค
เจ้า
ใส่โอริโอ
โอริโอ
แล้วก็ตำตำตำ
บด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 
ต่อไป
อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลต ลุยเลยค่ะ
ต่อไปแล้วค่ะ
ออกแฮงหน่อยกะมันต้องออกแฮงหน่อยเนอะ
มันต้องขอใจพื้นที่หน่อยค่ะ
อ๋อโอเค
นี่
ต่ำให้มันสะเทือนน้ำสะเทือนบก
ปึ้ง
ได้เลยค่ะละออนน่าจะชอบ
ได้ค่ะ โอเคมั้งคะพี่
เอาเอาแล้วๆค่ะ น้องต้องออกแฮงเยอะๆ เป็นแม่สีเรือน
น่าจะต้องเป็นปี้แล้วค่ะถ้ามันต้องใจแหงนักๆน่าจะต้องเป็นปี้แล้วค่ะถ้ามันต้องใจแหงนักๆอ่า
นี่อีฮะอีนะ นี่อีฮะอีนะปิดอี อ่ะต่ำแบบสามช่าหนึ่งสองสามไปปัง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 
ดีแล้ว ดีแล้วได้กินดีกว่าฮะ
เอาละ
เขาบ่ได้กิน
นี่อย่างน่ะ
ราดช็อกโกแลต ราดช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
อ่าฮะแล้วมันจะมีอันอันอย่างก็นี่เป็นว่าของว่า
เป็นท็อปปิ้งเป็นเหมือนดอก
อือฮึ เป็นดอกไม้ต่างๆ
ไม้วาง
ตามจินตนาการเลยนะคะ
อ่า แต่วันนี้ชอบ
ฝึกกล้ามเนื้อมือตัวนะ
แต่วันนี้ชอบทุกสีก็เลยจะใส่ทุกสี
อืม
colorful ใส่ดอกไม้เข้าไป กลายเป็นต้นอันอย่างค่ะเนี่ย จริงๆเราโรยลงไปเลยได้ก็เจ้า
ได้เจ้าแต่ว่าถ้าเป็นละออนนี่มันจะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือไงมันก็จะกีบยากเนาะมันเป็นชิ้นเล็กๆ
อ๋อฝึกกล้ามเนื้อมือตัวอ๋อ
มันก็บ่ต่างจากงานศิลปะของเฮาเนาะแต่ว่าอันนี้เปิ้นก็จะได้กินได้ตุย
นี่
เนี่ยตุยกินตุย
ถึงเวลาเราจะเอาดินใส่ลงไปนะคะ
อันนี้คือกระถางน้อยๆอันน้อยๆอันน้อยๆแปลว่าอันเล็กมากๆเล็กมาก
ใส่ดินลงไป
ๆมันโอ้ยแฮมยัง
มันมีหินด้วยนะคะ
แฮมยังละออนก็จะได้เรียนรู้วิธีการปลูก
อ่า
ดอกไม้ต้นไม้แต่แต่เลยนะเจ้าเป็นกระบวนการเนาะเด็กได้คิดแล้วก็ลงมือทำค่ะ
นี่ค่ะ หลังจากนั้น
เขาจะย้ายแคคตัสมาปลูกในดินเนาะ
มันก็กีบยากอยู่นะพี่เออ
เอออ่ะลอง hand control น้องเนี่ยได้ก่อ
อืมต้อง hand สอง hand control แล้วก็กีบขึ้นมา
<laughs>
แล้วก็ปักลงไป
เออ
ช่วยมือกด กดเออเป็นได้ค่ะ
ค่ะแล
เสร็จเรียบร้อยค่ะ อุ้ยรสชาติจะเป็นยังไง
อุ้ยจอนนะฮักขนาดเลยเป็นพัว
ไปลองจิ้ม งาม
อุ้ยมีอย่างยากตัวหน้า อันนี้ชื่อร้านอย่างอ่ะ
ชื่อร้านคิดดู คิดดูดีๆ อยากทำอะหยัง คิดดูอีกที อยากเยียะอะหยัง คิดดูลอตั๋วอะหยังที่เราชอบ มีเยอะแยะมากมายให้เลือกตามความชอบของแต่ละคน
ใช่ อันนี้จะเป็นแบบว่าที่ใส่ปากกาหรือว่าดินสอก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีทั้งแมกเนตมีทุกอย่างเลยค่ะ เริ่มต้นที่ หกสิบ บาทเจ้า
วันนี้จะพามา paint น้องบัฟ น้องบัฟ
อุ้ยบัฟ
บัฟ
บัฟ
buffalo จ้ะ
อุ้ย
ไปดูว่าจะสวยงามบอด้อ พ่อเอียงมาเลี้ยงควายเท่า
เออต้องเอียงเลี้ยงควายเฒ่า
ไม่ได้ paint ควายเจ้า อ่ะพี่โป้เทลงสีหยัง เอาพู่กันไป
เอาของพู่กันก่อน
ที่จริงมันต้องรองพื้นด้วยสีขาวก่อนนะ
ขอเอาเป็นแบบควายไทย
ควายไทย
ชาติไทย
<laughs> ใช่เอาควายไทยกะ <laughs>
ถึงเวลาแปลงโฉมน้องควาย
อันนี้เนี่ยทำมาจากกระดาษนะเจ้า ไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์แต่อย่างใด คือทางร้านเนี่ย เขาใช้วัสดุกระดาษลัง ซึ่งเขาจะมีกระบวนการเนี่ยที่เอามาฉีกฉีกฉีกคนกับน้ำแล้วก็กับกาว แล้วก็เพื่อที่จะได้ปั้นขึ้นมาให้เป็นรูปทรงแบบนี้ ดังนั้นค่อนข้างที่จะเป็นงาน homemade ทั้งหมดทุกกระบวนการเลย ซึ่งก็ดีต่อโลกของเรา แล้วก็ดีต่อเด็กๆตัวเองนะคะเพราะมันมันมีสารพิษมันมันมาได้ toxic เลยนะตัวปั้นที่ใช้ได้ดี
ยั่งยืนรักโลก
ยังอยู่รักโลก ทาสีลงบนตัวกระดาษที่มันถูกรีไซเคิลมาเนี่ย ปกติถ้าเวลาสอนละออนเนี่ย มันจะเป็นเป็นกระดาษเป็น paint เนาะเด็กๆเขาจะเห็นความเรียบของเนื้อกระดาษที่มันค่อนข้างจะ smooth แต่ว่าพอเราลองพาเด็กๆมาทำงานในลักษณะเนี้ยค่ะ มันมันจะได้อีกอีกบรรยากาศหนึ่งอีกอีก texture หนึ่งคือหนึ่งความขรุขระของผิวกระดาษและสองความเป็นสามมิติของงาน art ดังนั้นนอกเหนือจากที่เราพาเด็กๆ explore งานงานใน Gymboree เนี่ย ถ้าเราลองหางานข้างนอกอีก ที่ให้แบบเขาได้ explore เรื่องของสี แล้วเรื่องของ texture ก็จะเป็นการเรียนรู้ที่ต่อยอดแล้วก็เพิ่มเติมให้มีไอเดียแล้วก็มีจินตนาการที่มากขึ้นตัวเนาะเดี๋ยวจิ๊บลงบริเวณนี้ก่อน
สวยจริงจังมาก จริงจังเหมือนไปสอนที่โรงเรียนเลยค่ะ
เสร็จแล้วเจ้า ควายไทยรักโลกของเฮา
ฮั่นแน่ยังอย่างกันอยู่เจ้า
มันกำลังระบายลูกข่างค่ะของเล่นสมัยเก่าล่าของคนละอ่อนเมืองเหนือนะคะ
โอ้เราไปลูกข่างนะฮักจัง
หรือว่าสมัยก่อนที่ภาคกลางพวกเขาอาจจะเล่นแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเพิ่นเล่นหรือเปล่า
อืมทำไมเปิ้นมีสีขึ้นนักขนาด
อันนี้เราสามารถ mix เองได้เลยเจ้า อันนี้พี่เขาก็เลือกเป็นสีพาสเทล
กา อันนี้ที่เปิ้นฮื้อมาเลยกะเจ้า
แม่นเจ้าผู้มาได้ตึง palette นี่เลยเจ้า
โอ้นักขนาด
เยอะมาก อันนี้ราคาประมาณอู้ประมาณร้อยห้าสิบบาท
โอ้
นี่
ดีค่ะ
โอเคเลย
สีเขียวแล้วพี่จะเอาขอบสีไหนคะ
โอ้
อืมผลงานของตัว
และนี่ก็คือบรรยากาศของร้าน Craft Workshop ของมะลิจิกจ๊อกที่เนี้ยมาจากไม้ มีตึงแม่เหล็ก ของเล่นไม้ โมบาย พวงกุญแจ ลูกข่าง เราสามารถดีไซน์ลูกข่างในสไตล์ของเรา เวลาระบายลงไปเนี่ยจะต้องฝึกในเรื่องของกล้ามเนื้อมือนะคะ กล้ามเนื้อมือมัดเล็กในเรื่องของ hands control
สมาธิขึ้นมาเลย เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ไม่เปลี่ยนใจ เอ้ย
เคยเล่นก็พันแข่งกันใครพันได้เมืองที่สุด มันจะพันบอก
ผ่านไปว่าอย่างค่ะ
พันกันนี่เนาะเนี่ยพัน
อ๋อ
นี่
พันสปินอ่า
แม่น
สวย
แล้วตอนนี้นะคะบังเอิญมากๆเลยเรามาเจอกับผู้ปกครองของเรานะคะ เป็นลูกค้าเก่าที่จิมบรีนะคะ ขอสวัสดีและต้อนรับคุณแม่หน่อยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยากให้คุณแม่ค่ะ เชิญชวนหรือว่าแนะนำที่พักที่ใกล้ๆกับบ้านข้างวัดนี้ให้ให้ผู้ปกครองท่านอื่นได้ทราบค่ะ
อ๋อ คือในบ้านข้างวัดก็มีที่พักสำหรับอ่าลูกค้าอยู่ชื่อว่ารักหลับนะคะ
อ๋อลักหลับ
ค่ะอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเปิดเป็น
ค่ะ
Airbnb
อืม
แล้วก็เข้ามาทางเพจเท่านั้นนะคะก็จะมีเป็นเป็นบ้านเป็นหลัง
อ่าค่ะ ค่ะ
เป็นที่พักสองหลังก็เป็นสำหรับสองคนหรืออีกหลังหนึ่งหลังใหญ่ก็จะ สองถึงห้าท่านค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ราคาประมาณไหน
ราคาหลังเล็กจะอยู่ที่พันเริ่มต้นที่พันห้าร้อยบาทค่ะหลังใหญ่เริ่มต้นที่พันแปดร้อยบาทค่ะสำหรับสองท่านแล้วก็ท่านที่สามเป็นต้นไปก็สามร้อยห้าสิบบวกบวกบวก
อืม
ได้ถึงห้าท่าน
อ่า อ๋อแล้วอันนี้ต้องจองก่อนล่วงหน้าอะไรไหมคะคุณแม่
ค่ะ ต้องก็จองล่วงหน้าค่ะเพราะว่าจองมาทางเพจได้หรือว่าทาง Airbnb อะค่ะค่ะทักมาในเพจได้เลย
อ่า
สวัสดีครับแล้วก็ตอนนี้จะเป็นแฮมสถานที่หนึ่งนะครับผมที่อยากจะแนะนำนะครับเนาะถ้าหากเขาได้มีโอกาสได้ไป บ้านข้างวัดแล้วนะครับหรือคาเฟ่ที่ไหนแล้วก็แวะมาที่นี่ได้นะครับที่นี่ห้องว่าวัดดำเปิงตะโปธารามนะครับผม
โดยเราสามารถเตียวมาจากบ้านข้างวัดได้เลยแหมสองร้อยเมตรนะครับอยู่ทางซ้ายมือสามารถเตียวเข้าไปทางหลังวัดได้เลยนะครับผม
ซึ่งวัดลำเปิงเนี่ยจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งที่สองนะครับที่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมหลักๆนะครับผมจะมีถึงชาวต่างชาตินะครับแล้วก็อันพระสงฆ์นะครับผมแม่ชีนะครับที่เปิ่นได้ภาวนาตัวนะครับแล้วก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับผมซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของพระภาวนาธรรมพิรัตน์นะครับผมหรือว่าท่านเจ้าคุณอาจารย์นะครับผมในวัดเนี่ยก็จะมีสถาปัตยกรรมหลายๆอย่างนะครับที่เป็นสถาปัตยกรรมล้านนานะครับผมหากในแง่ของศิลปะเนี่ยจะเป็นศิลปะดั้งเดิมนะครับผมตั้งแต่สมัย สี่ห้าร้อย ปีที่แล้วแล้วนะครับผมเพราะว่าวัดเนี่ยเป็นวัดเก่านะครับเนาะแล้วก็ หลวงปู่ทองครับสิริมังคโลเนี่ยเปิดก็ได้มาบูรณะแล้วก็ทรงทอดนะครับปณิธานนี้ต่อท่านเจ้าคุณอาจารย์นะครับพระภาวนาธรรมพิรัตน์นะครับ เจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับผมถ้าใครเป็นสายบุญนะครับก็สามารถที่จะมาวัดลำเปิงได้นะครับเพราะว่าที่เนี่ยมันมีคนปฏิบัตินะครับผมพระสงฆ์นะครับแม่ชีเนี่ยเป็นร้อยๆคนเลยนะครับสี่ห้าร้อยคนเลยนะครับผมทางวัดนะครับก็จะส่งเสริมนะครับเกี่ยวกับการเรียนรู้นะครับของพระสงฆ์นะครับแล้วก็พระเณรต่างๆนะครับในด้านแผนกบาลีแล้วก็แผนกสามัญนะครับผมรวมไปถึงการปฏิบัติธรรมนะครับตามแนวทางสติปัฏฐานสี่นะครับผมตั้งแต่สายของหลวงพ่อหลวงปู่ทองสิริมังคโลมาถึงพระคุณเจ้าคุณอาจารย์นะพระภาวนาธรรมพิรัตน์ครับผมก็ถ้าใครสนใจมาเชียงใหม่นะครับผมมากินมาแอลแล้วก็มาทำบุญที่วัดนี้ได้หรือถ้าใครอยากจะมาปฏิบัติธรรมก็สามารถทำได้นะครับผมเจอเลยครับ
สรุปค่าใช้จ่ายสำหรับทริปนี้ ค่าเดินทาง สามร้อย บาท ค่าอาหาร สองร้อยห้าสิบ บาท เวิร์กช็อปร้านต่างๆ ร้าน Season Ice Cream หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ร้านคิดดู หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ร้าน Craft Workshop หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมทั้งสิ้น เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
โอเคครับนั่นก็เป็น one day trip นะครับผมของทีมคุณครูจิมบุรีเชียงใหม่นะครับผมตีป้าแอลเชียงใหม่ขึ้นหันนะครับว่ามีมุมตีหน้าแอลของเชียงใหม่ทำร้ายตีนะครับผมวันนี้เราก็ได้ไปบ้านข้างวัดนะครับคาเฟ่ที่มีงานคราฟต์แล้วก็มีงานศิลปะหลายๆอย่างที่เหมาะสำหรับคนในครอบครัวนะครับผมละเอกละออนนะครับผู้รักผู้ใหญ่เนาะแล้วก็ ทุกๆคนนะครับสมาชิกในครอบครัวสามารถมาแอลมาเล่นแล้วก็มาศึกษาหาความรู้ตติบ้านข้างวัดได้นะครับผมแล้วก็แฮปปี้นะครับก็คือวัดอำเปิงนะครับผมสถาปัตยกรรมล้านนานะครับผมสถานที่ปฏิบัติธรรมนะก็เป็นสถานที่ทำบุญนะครับผมที่มีคนปฏิบัติแล้วก็พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าแล้วก็ แม่ชีนะครับทำหลายๆรูปสามารถไปทำบุญได้นะครับผมตึงโม้ตึงมวลนะครับคืออันซีนในจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่พี่ๆคุณครูจิมบุรีเชียงใหม่ปาไปแอลนะครับผมหวังว่าถ้าหากมีโอกาสมาเชียงใหม่นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับผมมาแอลสถานที่ที่เฮาปาไปแอลข้างนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะม่วนกับทริปของเราใน one day trip ของครูจิมบุรีเชียงใหม่นะครับผมแล้วปะกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย